คุณแม
ฮัลโหล่ ไงลูก
สวัสดีครับต้องต้องบอกก่อนนะว่าถ้ากระตุกหน่อยบอกบอกด้วยนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีไม่กระตุกด้วยเหรอ
เฮ้ยกระตุกบางครั้งเป็นบางครั้ง
หนู happy birthday หนู
สวัสดีครับ
happy birthday พี่อินแล้วเนาะ
ฮะ แฮปไปแล้วครับ
วันนี้เรา hap กันทั้งวันเลย
วันนี้ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันของพี่อินนะครับวันวันเกิดของพี่อิน
<laughs> ใช่ แล้วแตะที่หนึ่งนะ แล้วแตะที่หนึ่งอยู่ประมาณ ห้าวิได้มั้งไม่แน่ใจ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นเห็นแชร์ในทวิตอยู่แม่ที่หนึ่ง
ใช่ไหม อ่ะ
ใช่
สาม เราต้องคุยแบบไม่ spoil คือเราอ่ะไม่เคยมานั่งคุยกันแบบในนี้เลยอ่ะ วันนี้เป็นผู้จัดและนักแสดงแฉกันคนละมุมได้ เอาเป็นว่าฉลองแตะ อันดับหนึ่ง แล้วก็บินนกออกไปแบบเร็วๆของพวกเราแล้วกัน
เย้อันดับหนึ่ง ได้เห็นแค่อันดับหนึ่งก็ก็ดีใจแล้ว
ใช่ไหม
จริงๆดีใจครับ
อ่ะดีใจไหม อืม โอ้เอ็นดู แล้วเป็นไงซีนนั้น ปอยพี่ขอบอกเลยว่าตลอดเวลาที่เราถ่าย
ที่ไหนไหม
และตัดต่อ และแม้กระทั่งพวกเราเช็คเทปจนพวกเรานั่งดูเวลาจริง คำพูดที่ออกมาจากทีมงานตลอดคือ หน้าหนึ่ง
คือ
หน้าปอยตอแหลมาก
คือ โอ
หน้าปอ้ยตอแหลมาก
ย
สองคือทำไมไอเดือนหนาวมันผมยาวสวยอย่างนี้ คนแย่งเยอะมาก
ไม่
แย่งแบบแบบเห็นแล้วแบบ
ไม่ โอ้ <coughs> วันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นวันที่รู้สึกว่าสวยที่สุด สวยที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่ซีรีส์ออนมาเอาวันนี้แหละสวยสุดละ คือ
เหรอ
ผู้ชายแย่งกันนะทุกคน
ผู้ชายแย่งคือคือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้
รามไม่ได้แย่งเธอไง
รามไม่ได้แย่งนะรามแค่รักจะเป็นลูก
ไม่แต่แต่แต่รามรักไงรักรักแบบเพื่อนไง <coughs> รักแบบเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนไป
ผู้ชายมาต่อยกันอะต่อยกันเพราะนาง
ปล่อยกันอ่ะก็คิดดูแล้วกัน
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเฉยๆนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่า ก็รู้ตัวเองว่าเราเป็นคนน่ารักอ่ะเนาะ
ทุกคนเข้าใจ
หลอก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 
สิ่งที่พี่แนนต้องเจอทุกวันไหมอะ ขอแฮชแท็กนะบ้านลิงนะบ้านลิงแฮชแท็กบ้านเราคือบ้านลิงมีลิงเจ็ด
พวกเราเป็นบ้านลิงกันแล้วเหรอ
ใช่มีลิงเจ็ดตัว รวมน้ำด้วยนะน้ำไม่ได้แพ้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีคนมาบอกว่าดูอยู่นะ
ใครอ่ะ
เชนเดอร์
มองไม่ เชนเดลเลอร์เดี๋ยวเชนเดลเลอร์เดี๋ยวเชนเดลเลอร์แป๊บหนึ่งนะเชนเดลเลอร์อยู่ก่อนเดี๋ยวเชนเดลเลอร์เข้ามาเพราะว่า
ที่มันมันมันเข้าเข้าด้วยกันได้แบบแบบสี่จอห้าจอเข้ากันพร้อมกันได้ไหม
ไม่ได้
เข้าเข้าไม่ได้พร้อม
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มัน
กันอ่ะ
มี
มัน
มีอีกทางคือต้องวิดีโอคอลแล้ว
ต้องวิดีโอคอลเข้ามา
วิดีโอคอล
แล้วก็โชว์ให้ดู
ลูก มันมันไม่ได้แต่ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวให้เชนเดลเลอร์เข้ามาเพราะว่าเชนเดลเลอร์อ่ะฉากนี้อ่ะฉากต่อยมวยอ่ะ
ลำบากลำบาก
เป็นประเด็นมาก
เป็นประเด็นที่เราเผาได้ไงจำได้ป่ะจำได้ป่ะ
อ๋อ จำได้
จำได้ป่ะเออ
ต้องบอกก่อนว่าฉากนั้นอ่ะเขาผู้เขาคนนั้นก็ยืนอยู่ข้างๆปอยนะครับ ปอยโดนจับต้นไม้แต่เขายืนอยู่ข้างปอยฉากนั้นอ่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าทุกคนบอกว่าทำไมไม่มี moment พาราฟ้องเลย เอาความผิดที่เชนเดลเลอร์เลยเอาจริง
จริง
เดี๋ยวเราค่อยไปแชร์นะ
รับเต็มเต็ม
ว่าคุณจะ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้ดูไปป่ะแปดเป็นไง
ดูแล้วครับ
อ่ะหนูรีวิวตัวเองสิให้แฟนคลับดีใจหน่อยสิว่าปล่อยปี้เข้ามา
รู้สึก รีวิวตัวเองเหรอ
เมื่อกี้มาเห็นพี่เปอร์เข้ามาด้วย
โตโต อินทัศมาแล้ว พี่เปิ้ลมาเหรอ
อืมเมื่อกี้เห็นพี่เปอร์เข้ามากับอินทัศมา
อืมต้องบอกก่อนนะว่าถ้าวันนี้รีวิวตัวเองนะอาจจะมีคนที่รู้สึกหมั่นไส้ปอยขึ้นมาทันที เพราะเพราะเพราะวันนี้มันมันแบบมันมันเป็นความที่แบบ มีความสวยสวยแล้วก็มีคนหวงทั้งเพื่อนหวงแล้วก็มีคนแอบชอบที่แบบต้องการเรา แล้วก็คือคือยิ่งยิ่งพูดไปยิ่งหมั่นไส้อ่ะเดือนหนาวอ่ะเอาจริงๆนะ อี พี นะ
เนาะ คือเดือนเป็นคนที่เหมือนมีคนมาคอยแย่งทุก
ใช่
อี พี อ่ะ
แต่บอกก่อนว่าไม่ได้อ่อยนะพี่คือเดือนหนาวไม่ได้อ่อยนะแต่แค่แบบ
เก็ตปะ ตั้งแต่พี่ต้า <laughs> มีแต่คนรัก
ใช่มีแต่คนรักคือเป็นคนน่ารักไงไม่ได้อ่อย
อ่อยแบบเนียนๆอ่อยแบบเนียนๆ
ใช่อ่อยแบบเนียนๆแต่เดือนหนาวไม่รู้ตัวนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ
อ๋อเหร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 อ
อุ้ยดูดูมีคนมีคนบอกว่าดูแล้วอยากเป็นพี่ปอยเลยโอ้โหเป็นพี่เนี่ยยากนะน้อง
อ่ะ ต้องอ่อยเก่งๆ
ใช่
จะบอกว่า ในมุมของนักแสดง คือ อันนั้นต้องให้ปอยตอบใช่ไหมในมุมของผู้จัดเนี่ยการทำงานซีนต่อยมวยเนี่ยเป็นซีนที่ถ่ายวันปิดกล้อง จำได้ไหม
ใช่จำได้เลย
แล้วเป็นซีนที่แบบว่าเราจะต้องให้แสง continue ยังไงมันต่อยกันยาวมากเพราะฉะนั้นต้องย้ายทุกอย่างมากลางคืนเพราะฉะนั้นเราถ่ายกันตอนเย็นถ้าคนถามว่าอ้าวทำไมลากไปถึงเย็นคือเขาเขานั่งคุยกันตอนเย็นๆแล้วข้ามไปกลางคืนอ่ะเนาะจำได้วันนั้นเป็นซีนที่แบบคนเยอะนักแสดงครบ เร่งกับเวลาแล้วเราต้องปิดกล้องวันนั้นอีกแบบโอ้เป็นเป็นซีนที่แบบ ผู้จัดยืนลุ้นร้องไห้ว่าฉันจะโดนอะไรบ้าง <laughs> ส่วนนักแสดงเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่ข้างๆไม่ได้สนใจอะไรเลย
แต่ซีนนั้นสนุกซีนต่อยมวยคือเป็นซีนที่รวมตัวแล้วสนุกอะพี่ แบบดูคนรวมตัว
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวค่อยแอบปล่อยเบื้องหลังเนาะ
งั้นยังพูดยังไม่พูดยังไม่พูด
เออ ยังไม่พูดยังไม่พูดเพราะว่า อยู่ในมือถือแม่หมดเลย
มันต้องให้พี่เคนพูด
เอออยู่ในมือถือแม่หมดเลยอยู่ในมือถือพี่เพราะว่าทุกคนจะเห็นจากเบื้องหลังว่าซีนตอนที่เขาต่อยกันเนี่ยเดือนหนาวอยู่มุมไหน <laughs> ก็ เนาะแล้วรู้สึก อี พี เนี้ย ความรู้สึกของของเดือนเป็นยังไงบ้าง หนูหนูเล่นตัวนี้หนูต้องรู้
ความรู้สึกของเดือนวันนี้นะครับวันนี้ก็ เดือนก็รู้สึก คือวันนี้อาจ เดือนนี้ก็เดือนก็ เป็น feel แบบแฟนกันน่ารักน่ารักกับพี่ feel แบบเพิ่งเริ่มก็เป็นแฟนแบบเพราะ อี พี ที่แล้วอะคือเพิ่งเริ่มเป็นแฟนแต่แต่ อี พี เนี้ยคือเป็นแฟนกันจริงๆเลยก็อาจจะมีแบบ feel แบบถึงห่วงงอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม หัวหัวเก่ง
น่ารักดี อะไรนะ
ใช่ไหม รู้เปล่าว่า teaser เราอะตัดดูทุกอาทิตย์เลย
จริง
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 แล้วเราก็จะแบบมีความความสนุกเฮฮากิ๊กกักกันอยู่ในแก๊ง เพราะว่า เอ่อทุกคนจะสันนิษฐานไปต่างๆ นานา อาทิตย์นี้มามาแต่ของเราอ่ะ เอาจริง ๆ นะ มันมีแหละดราม่าแต่เราไม่เคยปล่อยให้มันดราม่าหน่วงหนัก เพราะว่าตอนนี้ชีวิตพวกเราก็ดราม่าพออยู่แล้ว
ดราม่าเยอะ
ใช่ไหมแต่รู้แต่ว่าเดือนหนาวสวยมาก ปอยก็สวยมากค่ะ
อุ้ยปอยไม่สวยเดือนหนาวว่าสวยสุดบอกให้วันเนี้ย
ปอยผม
แล้วก็ต้องสวยสวยต่อไปถึงอาทิตย์หน้าแม่
ปอยเป็น ใช่ ปอยเป็นคนที่แบบว่าชีวิตจริงก็ไม่มีใครเกลียดนางลงเลยนะ ทุกคนจะเอ็นดูนางหมด นางเป็นน้องคนเล็กใช่ไหมแต่คนที่ผิดและพลาดเยอะที่สุดก็จะเป็นปอย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ให้หนูหน่อยหนูหนูมือใหม่หัดขับ
อ๋อเหรอ ใหม่กว่าหนูคือพี่เชนนะ
ใช่ เอาเหรองั้นงั้นหนูหนูเป็นมือมือเกือบใหม่ก็ได้อะ
พี่เชนนะ พี่เชนนะใช่ปะแต่ว่าก็โอเค
นะ
บางทีเนี่ย พี่แนนดุดุบอยอยู่เนี่ย แล้วก็จะอั้นหัวเราะไม่อยู่ เพราะว่าคำแบบนางเป็นคนที่ขอโทษด้วยภาษาเดือด่ามากอะแล้วเราก็ด่าไปแล้วก็หัวเราะไปแล้วแบบว่าปอยฉันด่าเธอแล้วฉันรู้สึกตัวเองเหมือนเป็นไบโพล่าคือแบบด่าไปแล้วก็หัวเราะไปแล้วก็กลับไปด่าไหมสับไม่สามารถด่าปอยเกินห้านาทีได้ เอาจริง ๆ นะ
เพราะว่าพี่แนนตก
อืม แต่น้องเป็นคนดี
แบบตกในความผวังในความน่ารักของปอยอะเวลาด่าก็เลยแบบด่าไม่ไหวแล้วปอยแบบน่ารักเกินแบบปอยหยุดแล้วปอยไม่ไหวแล้ว
ปอยเอาความกล้าตรงไหนมาพูดเนี่ยพี่ถามจริง
ปอยมโนปอยปอยคนมโนเองแหละพี่
ๆความมั่นใจมาก มั่นใจกว่าบ่นก็ปอยเนี่ยแหละเอาจริงๆใช่ไหมทุกคนบอกว่าให้
อืม ใช่
spoil อี พี เก้าเอาจริงๆนะ ปอยรู้ไหม อี พี เก้ามีอะไรบ้าง
ไม่รู้ <laughs> เอาตรงๆแล้วไม่รู้แต่แต่ท่านพยายามนึกอะนึกนึกมันก็ต้องแบบแบบอาจจะรู้หน่อยแต่ไม่รู้อ่ะพี่ว่ามันไม่ถ่ายเรียงซีนอ่ะ
มันไม่ได้ถ่ายเรียงซีนใช่
ใช่ อี พี เก้าเหรอ
แต่มันถ่ายแบบตาม
อี
อีพี
ก็เป็นฉากต่อยต่อยมวยต่อยมวยแล้วก็ก็จำไม่ได้อ่ะลืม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 
นะ ใช่ จริงๆ อี พี นี้ไม่ค่อยมีอะไรแฉปอย เพราะว่าปอยเล่นดี จะมีมีซีนที่มันออกอากาศไม่ได้อะที่นางถูกผูกมือไว้อะถูกผูกมือไว้อะแล้วก็แบบทุกคนสั่งคัดปิดกล้องแล้วนางดันหลุดคำออกมา
อ๋อ
ที่มันไม่สามารถออกอากาศได้
คำคำว่าอะไร คำว่าอะไร
อุ๊บกันเลยทุกคนแบบอืมปอยทำไมร้าย
จำได้ไหมว่า
ทำไมร้ายกับพี่เพิร์ธ เนาะพี่เพิร์ดรู้พี่เพิร์ดเลยเดี๋ยวให้พี่เพิร์ด
ครับ
ลำไยวิ่งออกไปแล้ว <laughs> ลำไยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ลำไยไปไหนเออถังแก๊ส
เออลำไยแบบนอนนอนอยู่แถวเนี้ยลำไยนอนทั้งวันเลยทำไมฉันมีแมวที่แปลกผิดปกติ
อืม มีคนถามว่าใครต่อยชนะอ่ะไม่บอกครับไม่บอก ไม่ spoil
ใครต่อยชนะไม่บอกค่ะต้องรออาทิตย์หน้าอีกหกวันเอง
เอออีกหกวันเองทุกคนอีกแค่หกวันเอง
พี่บอกตรงๆไหม spoil ตรงนี้เลย ฮะ
ได้เหรอ
อยากตัดกันไม่เสร็จ
จริงเหรอจริงว่าอันนี้คือเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ตัดเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วแต่แบบ
อ๋อ
ทำเสียงทำสีอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือยังยังไม่ได้
อืมอืม
Final Master เลยอะ กำลังจะ Final Master ค่าเก้าอยู่อะเพราะฉะนั้นมันถึงแบบโอ้มันมันมันเหือดขึ้นคอมาก พี่ปอยรู้หรือยังว่าปอยหวานคืออะไรมีคนถามอะ
รู้แล้วครับปอยหวานปอยหวานก็คือ คือ เอาตรงๆนะก็ยังไม่รู้นะไปอ่านคอมเมนต์มาก็แล้วแต่แต่ละคนก็บอกว่าปอยหวานก็คือคือหวานหวานนะใช่ไหมปอยก็ปอยก็ไม่รู้ว่าปอยหวานคืออะไร
อันนี้คือรู้แล้วแล้วก็บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้แล้ว
เอาอะไรกันแน่ลูก
ไม่รู้แล้วเอาตอนนี้
ไม่หวานคือ เห็นตอนคนมัดผมขึ้นหรืออะไรที่มันจะมีผมแบบปล่อยๆลงมาเขาเรียกว่าแบบ ม้วนๆลงมาเขาเรียกว่าปอยหวาน
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือปอยปอยหวานใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่ปอย
อ๋อ
ต้องถามแบบคนที่ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะเนี่ย
เออใช่ เออพี่นายภาษาไทยไม่แข็งแรงนี่
ใช่ เดี๋ยวมันจะแฉ
แล้วพี่รู้ได้ไงเนี่ย
กลับ รู้แหละว่ารามชนะแต่บ่นชนะใจเดือนอู้
ไม่
ย บางทีอ่านแบบนี้ขนลุกเหมือนกัน <laughs> แบบอืมใช่ไหม ทุกคนถามว่า คู่นี้แบบ คู่จริงคู่มโนคู่อะไรบอกว่า พี่ไม่รู้นะว่าคู่นี้คู่มโนคู่อะไรแต่พี่รู้แต่ว่ามันสนิทกันแค่นั้นแหละ
แหม
อืม ผู้ชายแท้ๆนั่งดูปอยยังเขิน เตยมีปอยมีความผู้หญิงสูงมาก
เฮ้ยจริงเหรอ ผู้ชายครับผู้ชายครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผู้ชาย
เนาะ เราเหลืออีกตั้ง
ใช่
ประมาณหก อี พี ป่ะห้า อี พี
หก แปดเก้า
ห้า อีพี
สอง
ถ้า วี ไอ พี
อืม
ภาษาอังกฤษปอยเทพมากจ้ะขอบอก จริงเหรอปอย
ครับ
ไม่เคยรู้
ภาษาปอคือแข็งแรงมากครับภาษา ภาษาอังกฤษไม่ไม่ไม่ภาษาจีนภาษาอังกฤษก็แข็งแรงครับเป็นคนที่ภาษาแข็งแรงมากทุกคน
ภาษาอังกฤษ อ่ะเริ่ม
What's your name Nancy? What's your name?
We're gonna start speaking in English from now, okay?
Oh oh okay okay I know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  you say
แล้วแบบแบบ Nancy, what is your name? Why you ask my name when you already knew my name?
อ๋อ I I ลืม I ลืม I ลืม
I ลืม I <laughs> เนี่ยค่ะสิ่งที่พี่แนนต้องเจอบ่อยๆกับเด็กคนนี้นะอ่ะอันนี้คือก็เอามาแบบจอยจอยไลฟ์กันเฉยๆสนุกสนุกเพราะว่าแบบเราไม่เคยได้จอยไลฟ์กันอย่างนี้
อ๋อ ทำให้หายคิดถึงกันไงพี่แนนเพราะไม่ได้ค่อยได้เจอกัน
ใช่ก็เจออยู่นะแต่ว่าเจอแบบเรื่องเรียกมาดุบ้างอ๋อไม่ใช่
แบบ
<laughs> เจอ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 
ไม่อยากเจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวจะได้แบบ เอาคนอื่นมา นี่พี่ยังไม่เห็นพี่เชนเลยอะพวกหมอพี่เชน
ปอยไปแล้วไม่เมื่อกี้ปอยเห็นพี่เชนไปแล้วพี่เชนเม้นอยู่
หรอ
จริง
เชนยกมือขึ้น
ยกยังไงล่ะจะยกยังไงล่ะพี่เชน
<laughs> ตุ๊กตายกมือขึ้น
พี่เชน
เชน เชนเรียกเชนหน่อยดิเชน
พี่เชนจ๋า พี่เชน
คูเปอร์จ๋า
พี่เชน คูเปอร์จ๋า ไม่มีใครอยู่ไว้เนี่ย
ฮะ อ่ะมาแล้วมาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวจะให้น้องปอยอ่ะไปพักผ่อนแล้วไปคุยกับแฟนคลับเล่นเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาลุยใหม่บางทีก็แบบ
ไหน
ที่แบบแบบมองมองเทรนแล้วแบบท้อทำไมเราเจอแต่แท็กหนักๆแบบ โหดเลยอ่ะวันนี้มาครบทุกค่ายเลยนะวันนี้เรามีลิซ่าเรามี
อะไรมั่งแม่
วาย จี เรามี ก็อต เซเว่น เจ วาย พี เรามี เอ็นซี
โอ้
ที เอส เอ็ม เราแบบโอ้เรามาทุกค่ายเลยเราก็แบบอ่ะสู้ อ่ะแตะหนึ่งได้ห้าวิก็ยังดี
เว้ยแต่เราที่หนึ่งอ่ะเราที่หนึ่งเราไม่ใช่หรอที่ที่นี่แชร์อะ
ได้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 แป๊บหนึ่งได้แป๊บหนึ่งก็โอเคอะก็ยังได้เนาะ
ได้ได้แป๊บหนึ่งก็ยังดี ก็ยังดีถือเป็นที่หนึ่ง
ขอบคุณแฟนคลับแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้เดี๋ยวพี่จะเรียกรอดูนะแล้วหนูเม้นนะหนูจะได้ช่วยสมทบว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับพี่
ใครพี่เคนเหรอ ได้ได้พี่
โอเคงั้นบายบาย
ครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ
ดีครับ ถูก แอะ เรามาหาเชนกันดีกว่า และเราก็กดไม่ถูกอีกแล้ว
แค่ หนึ่งนะคะ
เราก็กดค่ะพี่เชนเป็นไงคะทุกคน นี่คือธรรมชาติปกติคุยกับปอยก็จะประมาณอย่างนี้ เราแบบว่า คุยกันแบบไอ้นี่เลย เนาะเดี๋ยวจะเราแบบ เชื่อว่าหลายๆคนต้องอัด พี่อ๋ออัดคำว่าที่ว่าพี่เปอร์จ๋า อืม เนี่ยมันชอบกดไม่โดนใช่ปะ
อืม
เทคนิชเชียนเรานะคะวินดี
เฮ้ยมีคนมีคำถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียก เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน
แล้วมันก็ลงยากเนี่ย เหมือนมันเออตั้งแต่เมื่อกี้ที่ทวีตอะ เอาพี่ไม่ ไม่
ทุกคน
ไม่เปลี่ยนกล้อง
ทุกคนชู
ตอนนี้คือ
อ้าว
หาพี่เชน แต่คือกดไม่ได้เป็นไรไม่รู้อย่างนี้ไหม เรากดได้ไหม
เห็นหมดว่าฉันนั่งอยู่ตรงนี้
ใช
ใช่
่
คือทุกคนอะยังนั่ง
นี่กดนี้ได้ไหมวิว
ทำไมอ่ะ
ทำไมกดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่
ทำไมอ่ะ เนี่ยคือ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เมื่อกี้เชนยกมืออยู่ จะบอกว่าก่อนที่เชนจะสามารถแก้ตัวได้ระหว่างที่ พี่ใหม่กดให้เนาะ ก็คือ อ่า กดไม่ได้ ซีนเนี้ย ไอซีนต่อยมวยเนี่ยมันเป็นซีน
ทุกคนมันกดไม่ติดอ่ะเชนเนอร์เนี่ยวิววิว กดไม่ติดอ่ะทุกคน
เนี่ย
เราลองแบบ ปิดแอปแล้วเปิดใหม่ไหม <laughs> มันกดรับไม่ได้
เดี๋ยวปิดแอปแล้วเปิดใหม่นะแป๊บนึงนะ
เพราะมันกดรับไม่ได้อ่ะ